สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำห้องสมุด แต่ ห้องสมุดมันไม่เปิดนะครับ เราว่าดูรอบๆข้างนอกไปก่อน เชิญดูได้เลยครับ ห้องสมุดของเรานะครับ ก็จะมี การจัดเรียงหมวดหมู่ และมี การจัดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งกันนะครับ เพื่อความสะดวก และรวดเร็วในการหาหนังสืออ่าน ดูครับนี่ เช่นอย่างนี้เลยครับ วันนี้น่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะห้องสมุดนะไม่เปิดให้เราสามารถที่จะทำการเข้าไปถ่ายข้างในได้ สำหรับวันนี้ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ